ว้าวเป็นไง ตื่นยางตื่นยางแหม ตัวพี่ก็หลับสบายไม่สนใจเลยนะ ตัวน้อง ก็ยัง หันหน้ามามองอยู่นะ นิดนึง ตัวพี่ยังเฉย จะเอ๋ เงียบ <laughs> แหม ไม่ยอมสนใจกันเลยนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้วันที่แปดนะที่เขาลืมตามาดูโลกเราก็จะไปดูเขาว่าการเจริญเติบโตในเดย์ที่แปดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะ ดูพัฒนาการไปเรื่อยๆนะดูความเปลี่ยนแปลงของเขานะในแต่ละวันนะ ใครที่ติดตามตั้งแต่ เดย์แรกเลยเดย์แรกเดย์หนึ่งที่เขาเพิ่ง ฟักออกมาแล้วมันยังตัวแบบไม่มีขนยังแดงๆอยู่เลยนะ แต่วันนี้ มีขนแล้วนะ เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดูกันเรามาทักทายกันหน่อย จ๊ะเอ๋ นี่ เป็นไงเป็นไง โอ้โหแหวกกว่าจะเจอกัน ว้าว เอาละ ตัวพี่ขนเต็มแล้วนะ ตัวน้องก็เริ่มจะมีขน แน่นเหมือนกันละนะ ดูความน่ารักของเขา เริ่มจะเข้มทั้งคู่แล้วนะ นี่มีขมุบขมิบนะ นี่หันมาทักด้วย ทักทายกันทักทายกัน เป็นไง นี่หันมามอง นี่ ไม่สนไม่สน เนี่ย วันที่แปดฮะวันที่แปดก็ เริ่มจะโตขึ้นแล้ว ตัวพี่ก็ ขนเริ่มชัดเจนนะ เราสังเกตที่ขนปีกข้างหลังเห็นไหมฮะ เนี่ย ขนปีกข้างหลังของตัวพี่เขาจะ เริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆแล้ว ส่วนตัวน้องเรายังไม่เห็นนะโดนบัง แต่อาจจะช้ากว่าตัวพี่สักหน่อยหนึ่ง นี่ ขนเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆนะต่อไปก็ เพิ่มความยาวของหางนะ ใหม่ๆก็ยังสั้นอยู่นะหางนะ นกปรอดเนี่ย ประมาณสักสิบวันนะก็ เริ่มบินได้แล้วนะอยู่ที่ความสมบูรณ์นะ ถ้า ช้ากว่านั้นก็อาจจะ สิบเอ็ด สิบสองวันนะ ตัวพี่อาจจะบินได้ก่อนนะ ดู ดู ขนที่หัวของตัวพี่นี่จะแน่นแล้วนะ ส่วนตัวน้องก็ยังเป็นเส้นๆอยู่ เนี่ยก็มาสังเกตมาดูกันนะมา ดูกันทุกวันดูความเปลี่ยนแปลงของแต่ละวัน ก็เป็นความสุขของน้าเล็กนะ <laughs> ก็ไม่ได้ไปรบกวนอะไรเขามากมายนะแต่ว่าเข้ามา ถ่ายภาพแค่นั้นแหละ ก็เก็บภาพมาฝากกันนะหลายคนก็อยากศึกษาเหมือนกับน้าเล็กนี่แหละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ